เลิ่นนี่
ไปบ้านใหม่สามัคคีพระเจ้าเลยอยากหวงวีซ่า
บ่หวง
อ๋อบาเสียดได้ปะบ้านบาเสียดนี่
จ้ะพระเจ้าอยากเว้ากำกวมไว้นะ
ครับ เว้ากักกักไว้ในจักหน่อยบ่บอกเบิด
บ่แต่ว่าหน้า หน้าหนาวนี่อย่าเลี้ยงกะยามันตาย
อัน ผู้กระเจ้าว่าหัน เอาผ้าห่มเอาผ้าห่มปกก็จะว่าเนาะไข่มันน่ะ บ่ให้มันแห้งบ่ให้มันเปียกเกินประมาณคือว่า
<laughs>
อันนี้บ่ได้บอกเขาเด้เอาผ้าปกว่าซั่นเขาก็เข้าใจว่า
ซื้อมาหกตันพุ่นเอามา
อ๋อ
เอาผ้ายืดผ้ายืดผ้าหยังเขาปกธรรมดาดีเนาะ เขาก็ปกกวาดบ่แล้วว่า ผู้กระเจ้าบอกว่าความร้อนมันบ่พอมันบ่ออกก็แม่นความกระเจ้าอีหลี
การฟักไข่มันบ่ได้ยากเลยครับออกของผมซื้อ
มันบ่ได้ยากเลยจ้ะ
เฮา
เป็นขันมาให้กันออกดีดี
เฮาฮู้จักเฮาก็ฮู้จักช่วง
นะครับ
เฮาเฮาศึกษากับช่วงเฮา
แต่ว่า
ไอ้
เฮาฟักไข่นี่ล่ะ
ช่วงหน้าหนาวนี่บ่เป็นตาเลี้ยงมันตาย
อันเลี้ยงบ่ขึ้นยากดอกขึ้นยากบัดขายบัดนี่
ขึ้นยากขายข้างนี่หั่นก็เลยพากันเซา
เทื่อละร้อยโลเทื่อละห้าสิบหกสิบโลเนี่ยมันออก
มันมันชนกันนะคือว่ามันหลายคนเลี้ยง
เออเขาคือว่า
มันชนกันบัดนี้อันผู้นั้นก็เอาน้ำผู้นั้นแล้วผู้นี้ก็เอาน้ำผู้นี้ขายตัดกันบัดนี้หั่น
บัด ขายตัดกันจังซี่ไหม เคยขายร้อยห้าสิบไปลักขายตัดหน้ากันร้อยเศร้าจังซี่นะ
มัน
อยู่
มันก็เลย
อืมมัน
อยู่บ้านไม้สามัคคีมีสองเจ้าเนาะพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้าเขาเจ้าสูงร้อยร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบเด้
อั่น โอ้ทำกินมันกินอันคอกเดียวมันก็กินบ่
อืม
เขาว่าคอก
เบิดแล้ว
คอกหนึ่งสองคอกเลยกินบ่เบิด
สองคอกนะ แบบว่า
จ้า
ยามเขาขายข้าวโพดเขาก็ขัวไปน้ำจังซี่นะความคิดความคิดนะ
มันก็ได้อยู่แต่ว่า มันมานั่นเลี้ยง ตัดขายตัดหน้ากัน
อ่ะนางเอกกำลังคุยเรื่องเรื่องจิ้งหรีด <laughs>
ไปกับข้าวโพดที่หลัง
เออมีข้าวโพดแน่มีจิ้งหรีดแน่
ว่าหัน
ครับอืมอ่ะก็ดีๆนะครับ
มีข้าวโพดแน่ แน่พริกแน่
อืมครับครับได้อยู่ได้อยู่ลองลองค่อยๆเฮ็ดไปครับบ่บ่ยากไปได้ดอกจิ้งหรีด
จ้าอยู่ อันพ่อก็มีขายให้อยู่เฮือนหันเพราะว่าอัน อยู่หันหลายแท้
มันศึกษาลองมึงลองดู
อยู่หันสิบสองกล่องบ่สิบสองคอก <laughs>
หน้าหนาวจะเลี้ยงมันตาย
หน้าหนาวมันอยากเฮ็ดยากอยู่ครับ อ่ะจิ้งหรีดอ้น นี่ได้แรงน้ำสวนของเพิ่นพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลี้ยงปลาน้ำด้วยนี่ นี่มี แหล่งน้ำในสวน อันนี้คงใช้คงที่เป็นห่านลงไปหาน้ำมั้งนี่พังแล้ว <laughs> อันโน่นๆไว้จกหน้าจกสาน้ำอยู่แสดงว่าต้องเลิกเติบเนาะ เป็นแหล่งน้ำเลี้ยงปูเลี้ยงปลาพอได้กินนะครับ อันหลังก็คือมาเฮ็ดสวนอันนี้คือต้นหมักแซวเด้อพี่น้องเด้อ หมักแซวหรือหมักกอกน้ำบ้านเขาเอิ้นนะครับมะแซวหมากแซวหมากที่ หัวท้ายแหลมๆนะครับสมๆก็จะเอาไปเฮ็ดดอง นะครับเอาไปเอาไปดองเนาะนะครับเป็นหมักแซวนะครับ อืมเพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกหยังไปนั่นครับพี่น้องอยู่บ่เฮ็ดสวนอยู่ไร่อยู่นา นะครับเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่ไร่อยู่นาครับ
เอ้าน้ำตาลก็มีอีก
น้ำเพิ่นบ่อึดเนาะนี่ขุดลงไปเจาะลงไปก็พอน้ำเลยน้ำกุ้มแรงเลย
พ่อน่ะ
อืมน้ำกุ้มแรงแล้ว เทิงมีเทิงสาเทิงสาง สางท่อ <laughs>
เจ้าเจ้าสิตัดสองคลิปบ่
สร้างเขาจะใส่น้ำย่ำฝนย่ำปลาย
มันยาวแล้วเด้
บ่เป็นหยัง
ฝนต้นหนาว
ปลายฝนต้น
ตะกี้แฮงนอนอยู่หน้าปลูกเห็ดเฟือง ที่แรกพักกันนั่น เฮ็ดหยังฮึ ยายสุกละว่าคือบ่ปลูกเห็ดเฟืองนั้นมันได้เงินดีมันได้เงินไวว่าซั่น ก็เฮ็ดบ่เป็นว่าซั่นโอ้ยมันบ่ได้เฮ็ดยากมันว่า
บ่ยากเฮ็ดเพียงไปหัดอยู่กาฬสินธุ์น้ำนาสาว
มันบ่ได้ยาก
นี่ขี้หินขี้หินออกดีนี่
อันอันขี้หินจั่งซี้มันแฮ่งออกดีมันเอา ถ้ากันมาเฮ็ดนำเลาหั่นปลูกที่แปลงตะกี้สมัยตะกี้มันโลละยี่สิบบาทเนาะขายส่งพ่อค้าเนาะ ได้แปดร้อย
ดีเด้โลแปดโลเศร้าบาทไปเฮ็ดอยู่กาฬสินธุ์โลละสิบสองบาท
อือหือ สมมุติมันหกสิบแล้วบ่หึ
พ่อค้าเขามารับ
ว่างย้ายไปซื้อมาโลละร้อยแล้วซื้อกินตลาดบ้านเฮาเด้
ไหว
หกสิบเขาส่งซุมื้อ อยู่บ้านเขาเฮ็ดอยู่
ที่เขาขายตลาดบ้านเฮาบ้านเฮาซื้อบ้านโลละร้อย
แพงอยู่ตลาด ซื้อมา
คักอยู่สวนหมักข้าวโพดยาย แล้วเป็นหมาก แวะมาอุดหนุนอยู่ดอก <laughs> กลายไปพอเจริญอันพุ่นหน้าอยู่พุ่นหน้าอยู่บ้านโคกอุดมพอเจริญพุ่นน่ะ
น่าอยู่ไกลเด้แต่คนก็อยู่อัน
มาเป็นเคยน้องหิงเพิ่น
คนเที่ยวคนเที่ยว
หนองหิ่ง
เลยเที่ยวเอา
นี่พี่น้อง
ก็พากันเลี้ยงจิ้งหรีดนี่แหละบัดนี้เลี้ยงจิ้งหรีดผ่านมาอันมีคนมาเลี้ยงแข้งบัดนี้แต่กี้เฮ็ดบ่เป็นดอกก็มาเรียนอยู่นำ
อัน ปศุสัตว์ ปศุสัตว์พ่อเจริญเพิ่นมาเนาะ
มาเรียนนำเจ้าของนี่ล่ะมาเรียนนำเจ้าของแล้วมาขายแต่หน้าเจ้าของบัดนี้หั่น
เพิ่นไป เพิ่นผสมผสมพันธุ์ผสมเทียมทั้งนั้นทั้งนี้เพิ่นก็แนะนำให้ลูกค้าเพิ่นว่า
หน้าดำเด้อเนี่ย
ให้ปลูกให้ปลูกงัว
ฮะ
เลี้ยง
นายก
นาโยน
นายโยน
นาโยนมันถึงว่าเฮาเฮาไป
เขาไม่กล้าค่านี่ล่ะก็โยน
ดินมัน
โยนโยนทิมไปทิมไป
ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป
บ่
บอกครับ
ไปหัดมาเด้บ่ว่าเฮามาซุ่มสี่ซุ่มหาเฮ็ดเด้
อ๋อเดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำอยู่ดอก
ตะกี้เห็นยายต้อยเพิ่นโยนคือบ่เห็นได้ผลซะดอก
เอ้ย คอยไปหัดที่หนองคายสามปี
มันต้องผู้เป็นเด้เนาะบ่แม่นว่าสิโยนไปรถเด้
บอกโคตรกับโรงงาน เพราะว่าบ้านเฮานี่ไปถามรถก็จะบ่บอกวิชา
มันก็จะมีเทคนิคอยู่หั่นละ
อืมนี่สิไปหัดเอามาหัดกับพี่น้องแล้วก็จะปลูกข้าวโพดส่งโรงงานโคซ่าหนองคาย หัดกับเจ้ามา ผมเฮ็ดนาโยนเอาที่นี่ สี่ไร่นี่ได้เขา สิบกระสอบนี่ห้าสี่ไร่ หกสิบกระสอบว่า
ฝนบ่ให้เนาะ ฝนให้ก็จะได้เป็นร้อยกว่าหน้าสี่ไร่นี่จี
นาสี่ไร่ก็ได้เจ็ดสิบแปดสิบอยู่
ว้าว ของผมหน้าสิบสองไร่ได้ห้าสิบถุงดีใจว่าสัน <laughs> มันแรง เอามาอีกหมองหนึ่งเป็นสวนพริก
บัดนี้มา มาเบิ่งสวนบักพริก
พูดต่อจากสวนข้าวโพดทางใต้พุ่นละครับมันเป็น
เขือจ้ะ พริกบักเขือ
ยายละว่าแล้วปลูกพริกไว้น้ำมาสั่นปลูกไว้โน่น
เออ สิ
ปลูกพริกไว้โน่น
เราปลูกง่าไว้ตัวนั้น
อืม ครับ
อันนี้บักพริกบักเขือ
พริกอันอันกองอยู่นี่ พี่น้องเคยเห็นง่าบ่นะครับง่าง่าเม็ดดำๆเม็ดขาวๆนี่ครับเพิ่นตัดมาตากแห้งไว้ถ้าเคาะเอาเม็ดมัน อืม พืชน้ำมันเนาะง่า นะครับเพิ่นปลูกพริกเป็นพริกขาวพี่น้องนะครับ
เอาแม่นอิหยังมาจ่อกิน
อืมนะครับ
สิแม่นนก
ก็ปลูกใกล้ป่านะก็ธรรมดาอาจจะมีนกมีหนูมา
ม่วง
นะครับ
ม่วงแก้วด้วยเนาะ
นี่ นี่เป็นหมากให้เพิ่นอยู่นี่พี่น้องนะครับ มะเขือเทศเล็ก มะเขือเครือบ้านเขาเอิ้นมะเขือเครือเนาะนี่ นะครับมะเขือเครือใส่ตำบักหุ่ง เป็นมะพริกมะเขือ อืมมันก็ปลูกกินแน่ขายแน่มาสั่น เนี่ยที่แน่ๆก็เน้นกินเพราะว่า เป็นสวนพริก อ่ะ
นี่นี่บักพริกขาวบ้านเฮา
กำลังงาม พริกขาว
พริกขาวบ้านเฮาบ้าน
กินกับสมปะหน่อยนะครับเพื่อกระปลูกกันละ
พื้นบ้านเฮา ปลูกพริกเพิ่นว่าเพิ่นปลูกบักพริก
พริก
ได้อยู่หมื่นหนึ่งว่าซั่น
เก็บขายได้หมื่นนึงนี่ละ
จ้ะ
งานที่เห็นนี่แหละนะครับเพิ่นปลูกทุกปีท่าน
จ้ะอันนี้เพิ่นเพิ่นปลูกซุปีปีนี้เพิ่นบ่ทันได้ขายเพิ่นเพิ่งปลูก
ครับ ครับใส่ขี้หมู
จ้ะ
กับปุ๋ยตลาดนี่ละ
ขี้งัวนี่เด้
อือ
เพิ่นใส่ขี้งัว
ทางใต้ก็เป็น
ขี้งัวแน่ขี้แกบแน่ใส่กัน
ข้าวโพด อืม ครับสวนพริก
เฟืองแน่เพิ่นใส่จ้ะ
เนาะ นะก็พอเห็ดเดียวพี่น้องนาแรงนะครับหลังจากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำบอกแล้วว่ามียังเห็ดเนาะ อ่าบ่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างเป็นการปลูกพืชหมุนเวียน เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน
นี่
โดยการเอาขี้หมูขี้งัวมาใส่
พริกขาว กำลังหมาก กำลังเป็นหมากพี่น้อง
เพิ่นบ่ท่านขึ้นน้ำพี่น้องจริงๆเพิ่นสิขึ้นน้ำเนี่ยแต่เพิ่น
จ้ะเพิ่นเพิ่นเพิ่งใส่ฝุ่นเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็มาขึ้นน้ำต่อ
เพิ่นเพิ่นใส่ฝุ่น นี่ก็ก็ถือว่าโอเคเนาะนะครับได้ปลูกนาแล้งย่ามมือสี่นะครับน้ำบาดาล
จ้ะ
นะครับถือว่า
พริกมันบ่ค่อยมักน้ำปานใดดอก
คักอยู่
มักแห้งๆ
นะครับอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นก็คือพริกเพิ่นบ่ค่อยเป็นโรคเด้อ บ่ค่อยเป็น
มันก็เป็นใบจังธรรมดาแหละมัน
ใบพริกส่งนี่ละ
ฝุ่น อืม มันถึงฝุ่นขี้งัวมันก็เลยใบกูด
อืม สวนพริกเนาะเป็นรายได้เสริมของเกษตรกรนาหน้านาแล้งเนาะ
เป็นกำลังเป็นดอก
คือต่อแต่ขายเขาขายน้ำก็จักสิได้ซ้ำใด
อืม
ก็ต้องได้เฮ็ดสวนเสริมไปนะครับ ชีวิตเกษตรกรอ่ะเบิ่ง ลักษณะตายายเพิ่นก็
เบิ่งพอเพิ่นเจาะน้ำ
ดูมีความสุขอยู่ได้ล่ะ
ไปเบิ่งบ่
นะครับอยู่กับหัวกับสวน
เพิ่นเจาะน้ำ
อันนั้นที่เห็นทางของอีกสวนหนึ่งนะ
จ้ะ
ของสวนทุเรียนเพิ่น
อืมเพิ่นเจาะน้ำ
ทุเรียนเป็นหมากสิมาเยี่ยมสวนนี่
จ้ะ อันกล้วยเท่านี้ในบ่
อ่ะคลิปนี้นางเอกเขาปิด
จ้ะคลิปนี้ก็ อัน รีวิวให้เบิ่งสวนบักพริกแหล้วเนาะค่ะเนาะ
อืมฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้
กด ติดตาม
ถ่ายทำกับเกษตรกรผู้เพิ่นปลูกหัวปลูกสวนเพิ่นเนาะเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ อ่านะครับ
ค่ะนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะจะได้ทำคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ